สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญกระสาบยี่สิบห้าสตางค์นะครับด้านหน้าเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมือเป็นตัวอักษรนะครับภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามือเป็น ตัวอักษรรัชกาลที่เก้า ด้านหลังนะครับ เป็นรูป วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านซ้ายมือเป็นอักษรประเทศไทยแล้วก็ด้านบนเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ด้านล่างเป็นยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ยี่สิบห้าเลขไทย นะครับเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มีจำนวนผลิต จำนวนนะ แปดสิบห้า ล้านเหรียญ นะ เพราะมีจำนวนมากนะเรายังสามารถเก็บสะสม นะทุกวันนี้เหรียญทอนเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ย ก็ยังมีหลงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ท่านที่อยากสะสม นะก็ไปชำระ ค่าสาธารณูปโภคก็ นะ พลิกเหรียญดูหน่อยว่าใช่พศ นะ สองพันห้าร้อยสี่สิบหรือไม่ มันไม่ได้หายากนะครับ ถึงจะซื้อราคามันก็ยังไม่ได้แพงเพราะจำนวนผลิตเนี่ยมันแปดสิบห้าล้านเหรียญ ยกเว้นบางพศแค่นั้นเองแค่ผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญอย่างเงี้ย นะจะมี นะที่อาจจะหายากหน่อย เพราะฉะนั้นเราสามารถสะสมได้ครับนะทีละเล็กทีละน้อยก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง นะในการสะสมเหรียญกระสาบนะ ก็เป็นการลงทุนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสะสมอย่างเดียว เราสามารถจำหน่ายจำหน่ายออกไปได้ด้วยในเวลาที่เรามองว่ามูลค่ามันเพิ่มขึ้นจนเราพอใจแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม